มีเหตุสุดระทึกนะครับเมื่อหนุ่มคนหนึ่งขับรถอยู่บนทางด่วนอยู่ดีๆมีแผงโซลาร์เซลล์ร่วงลงมาทับหวิดดับกลางถนนไปดูภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ รอยแตกร้าวหน้ากระจกรถเก๋งอย่างที่เห็นนะครับ หนุ่มรายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้ครับพร้อมกับเล่าว่าขณะขับรถยนต์บนทางด่วนฉลองรัฐจากด่านเก็บค่าผ่านทางบางปะกงมุ่งหน้าพระราม 9เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับเมื่อแผงโซลาร์เซลล์ปริศนายาวประมาณ2เมตรร่วงมาจากไหนไม่รู้ประทะเข้ากับกระจกหน้ารถอย่างจังจนแตกละเอียดแบบนี้คุณผู้ชม คนขับบอกว่าโชคดีนะครับที่ขับมาคนเดียวไม่ได้มีแม่หรือว่าหลานๆนั่งมาด้วย หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สน.ทางด่วน1แล้วเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด โดยพบว่าแผงโซลาร์เซลล์นี้ไม่ใช่ของทางด่วนนะครับแต่คาดว่าน่าจะหล่นมาจากรถตู้แล้วหลังจากนั้นทางกรมทางหลวงพิเศษก็ออกมายืนยันนะครับออกมาชี้แจงแถลงแบบนี้พร้อมกับภาพนี้ครับระบุว่าเจอภาพหลักฐานชัดเจนแล้วว่าโซลาร์เซลล์นี้มาจากรถตู้จริงๆนะครับทำหล่นครับโซลาร์เซลล์นี้ไม่ใช่ของทางด่วนนะครับ